สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมมาครับเปิดให้เล่นรอบ 2 แล้วสำหรับ BETA TEST Battlefield 6 นะครับมีอะไรมาใหม่บ้าง มีฉากเข้ามาใหม่ครับ โหมดเข้ามาใหม่ Close Quarter นู่นนี่นั่นนะครับ Attack ป้องกันโจมตีนู่นนี่นะครับลองดิมีฉากใหม่ปะ มันลองกันหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เว็บหนึ่งเว็บหนึ่ง ยังไม่มีการแก้ไขเรื่องตัวหนอนนะครับถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาไทยตั้งแต่เปิดเกมมาจะเด้งออกเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่รองรับ FSR 4 นะครับทั้งที่ Driver AMD บอกว่ารองรับผมยังไม่เห็นมันขึ้นเตือนว่ารองรับนะครับ อาจจะรองรับในฐานะเป็น Background ให้กับ 3.1 นะครับผมก็คือว่าตอนนี้มันเป็น FSR 3.1 อยู่นะครับอันนี้ปรับสุดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆเหมือนเดิม ผมใช้เครื่องนี้ในการทดสอบครับใส่ 9070 XT 9950 X3D RAM 96 GB จอ 4K ปรับสุดทุกฟังก์ชันนะครับเดี๋ยวเข้า option ก่อน ลองดูครับ กราฟิกครับสุดหมดทุกอย่างครับสุดแบบ SSGI นะครับปรับเองแบบ auto นะครับเอ้ยอัตโนมัติไม่ใช่ auto นะครับ Advanced ครับ นี่ FSR ตัวนี้ก็เป็น FSR ธรรมดานะครับไม่ใช่ 4 แล้วเพื่อนๆน่าจะ 3.1 ไอ้ที่เขาหมายความว่ารองรับน่าจะหนุนที่หลัง แบบไม่ใช่แท้ไงไม่ใช่ 4 แท้3.1 ที่อัพเป็น 4 แบบ background ช่วยหนุนอยู่อะไรประมาณนี้นะครับยังไม่ใช่ 4 แท้หรอก อะดรีนาลีนที่บอกว่ารองรับผมยังไม่เห็นมันขึ้นว่ารองรับเอามันก็ฉากเดิมไม่ใช่เหรอเนี่ยแต่โหมดเปลี่ยน เท่าที่ลองนะครับ frame rate เท่าเดิมไม่ได้ต่างเลยไม่ได้ต่างนะครับ100 กว่าๆปรับสุดทุกอย่าง 4K เท่าที่ลองนะครับ ภาพสวยมากๆเหมือนเดิม ดูซิวิ่งไปจ้าเอ๋ใครหรือเปล่า โอ้โหยิงเขาแต่เขายิงก่อนโอ้ยคุณพระเอ๋ย <laughs> แม่ มือแล้วก็ไม่นิ่งซะด้วยสิ อ่ะไม่เป็นไรมันฉากเดิมผมขออนุญาตออกผมอยากเห็นฉากใหม่ที่เขาใส่เข้ามามากกว่า เรามาทดลองนะเพื่อนๆย้ำก่อนเรามาทดลองเรายังไม่ได้มาต้องการยิงแม่นหรือว่าเอาแต้มอะไร ผมอยากเห็นฉากใหม่ที่ใส่เข้ามาเท่านั้นเองเราจะมาไม่นานเราแค่อยากลองดูนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าฉากใหม่มาตรงไหนบ้างเอ่ยนะครับ Attack ดูฉากก่อนฉากที่ไหนเนี่ย อันนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าฉากไหนไม่เห็นมีบอก หรือว่ามันสุ่ม ผมตั้งเล่น crossplay ก็คือเล่นได้ทุกแพลตฟอร์มมาเจอกันหมดนะครับ PlayStation 5 Xbox และ PC นะครับให้มันสุ่มหามาเลย เฮ้ยแต่เข้าวันนี้ไม่ต้องนับถอยหลังเข้าคิวนะครับเล่นได้เลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังไงนะเพื่อนๆนะ ไม่รู้ว่าคนไม่มีโค้ดสามารถเล่นได้ปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่าต้องไปหาโค้ดมาเล่นอีกในรอบ2นี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับคลิปนี้มาบอกเลยว่า 3 โมงเย็น วันที่14นี้เดือน8 2568เล่นได้แล้วนะครับ สำหรับ เปิดให้เล่น beta รอบ2ครับผม ประสิทธิภาพไม่ได้เพิ่มขึ้นโอ้ฉากไคโลออกเลยนะครับผมต้องการเห็นฉากใหม่นะครับไอ้โหมดเข้าใจอยู่นะครับแต่ว่าเราต้องการเล่นฉากใหม่เนาะ frame rate เท่าเดิมครับไม่ต่างไม่ได้มีการปรับปรุงอะไรมาเลยสักอย่างนะครับผม ไม่ได้มี FSR 4 เป็นทางการนะครับไม่ได้ขึ้นตอนเปิดเครื่องมาแล้วขึ้นอะไรไม่มีนะครับ Conquest Training เหรอ Attack อันนี้อะไร Custom Search เอาผมลองสุ่มๆไปก่อน All Out Warfare ขออนุญาตดูฉากใหม่ได้ไหมครับพี่ <laughs> ไม่เอาไคโลอีกแล้วนะครับเราต้องการเล่นฉากใหม่ มีคนเรียกร้องให้เราแบบเขาเรียกว่าหาเซิร์ฟเองนะครับไม่ใช่แบบจับเซิร์ฟให้เราเล่น บางคนไม่ชอบ ping เยอะนะครับถ้าเหมือนภาคที่แล้วนะครับผม ลองมั่วๆไป เท่าที่ผมลองนะครับ กับสเปคเครื่องนี้ 4K เนี่ยเฟรมเท่าเดิมไม่ต่าง ตัวหนอนยังไม่ได้แก้ไขนะครับใครเปิดภาษาไทยไว้แล้วเข้าเกมหลุด ทุกงานเหมือนเดิม นะครับประสิทธิภาพในเกมยังเหมือนเดิมไม่ได้มีการอัปเดต FSR แต่ในฝ้าของ NVIDIA ไม่รู้ว่ามีฟังก์ชัน อะไรมาหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นอีกเครื่องหนึ่งที่ใช้ NVIDIA นะครับ5060 ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมมาใหม่นะครับแต่ตอนนี้ที่ลองนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ได้ข่าวว่ามีฉากใหม่เข้ามา อันนี้คืออะไรนี่ค้างเหรอ ยืนนิ่งๆนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> อ๋อเข้าแบบ ฉากเดิมมีเกี่ยวว่าทำไมอ่ะฉากใหม่อยู่ไหนไม่เอาออก เราต้องการเห็นฉากใหม่นะครับ ฉากใหม่อยู่ที่ใดนะครับผม ช่วยบอกฉันทีได้ไหม ฉันอยากดูฉากใหม่ ไอ้ตรงไหนคือฉากใหม่วะ แล้วฉากอยู่ตรงไหนไม่เห็นบอกเลยว่ามันฉากชื่ออะไร หรือว่าเขาสุ่มให้เราอยู่ หรือข้างหลังคือฉาก ไม่ท่าใช่ มาลองก่อน ลองนะครับอันนี้คือการทดลองดูนะครับผม คนน่าจะเล่นกันเยอะอยู่เพราะว่า บางคนก็ยังแบบ อยากจะ อิ่มหนำสำราญของฟรีเนาะ multiplayer นะครับ ผมได้ข่าวมาว่ามีฉากที่เล่นแบบฟรีด้วยนะครับหมายถึงว่าคนนอกก็เล่นเหมือนพวก Delta Force เข้าเล่นฟรีโดยเฉพาะมันจะมีให้ต่างหาก ก็รอดูกันไป อันนี้ ปลดล็อกปืนต่างๆนู่นนี่ มีคนเล่นไหมนะมันน่าจะมีสินะครับ challenge นู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่ยังไม่เข้า map เลยนะครับขออนุญาตออก นะครับผม วิ่งหนีรถถังเนี่ยตรงไหน มันไม่ได้บอกว่ามันเป็นฉากไหนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้บอกเรา ถ้าฉากข้างหลังบ่งบอกถึงสมรภูมิที่กำลังจะเล่นเนี่ยก็คือฉากเก่า รอดูก่อนนะครับ เมื่อไหร่นายจะยืนสักทีนะเพื่อนฉันรอให้นายยืนอยู่ <laughs> ยืนสักทีดิเพื่อน นักเศษเลยอ่ะ Open Beta เปิดแล้วนะจ๊ะ ทำไมหาห้องนานขึ้นนะ ออกมาดูกัน ตรงไหนที่บอกถึงฉากมันยังไม่เห็นเลย ไม่ได้บอกว่าอันไหนคือฉากคือมันสุ่มปะเนี่ย เหมือนจะสุ่ม อันนี้แนะนำเฉยๆ แต่ฉากที่เราอยากจะเล่นมันยังไม่มา เอายืนแล้วยืนแล้วเว้ยยืนแล้วเว้ยเฮ้ยฉากไหนวะยืนแล้วเว้ย นานไปไหมครับพี่ พี่ขอฉากนี้เล่นแล้วอะ King Battery เนี่ยใช่ป่ะได้แล้ว เอาลองโดดลงไปไม่เป็นไรช่างมัน ไม่เจอฉากใหม่ไม่เป็นไรขอเล่นก่อนนะครับ โหลดตัวละครก่อนนะครับ ฉันพร้อมจะเล่นมานานแล้วเพื่อนเอ๋ย ครับผม ครับ โอ้เข้าเล่นกันบึบบับบึบบับบึบบับเลยนะครับ ชุดเทสุดแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ พวกนายพร้อมไหมพร้อม เฮ้ยเหมือนโซนใหม่เหมือนโซนใหม่เพราะฉากแบบมีไฟตรงหน้า โซนใหม่ปะเนี่ย โซนใหม่โซนใหม่ มันมีไฟข้างหน้า นี่เราปรับสู่ 4K ครับ frame rate 110 นิดๆนะครับผม เพลินๆนะ 4K ปรับสุดนะครับปรับสุดแบบเลือกปรับแบบ custom นะเพื่อนๆวงเล็บไม่ใช่เลือกปรับเป็น ultra นะครับถ้าเลือกปรับ ultra ฟังก์ชันจะไม่ครบในการปรับสุดมันต้องลงไปปรับอีกอย่างหนึ่ง ที่ เคลื่อนมาอีก2ขั้น ต้องบอกก่อนนะแจ้งก่อนสำหรับคนที่อยากรู้ว่าปรับสุดมันเป็นยังไงปรับอะไรที่จะปรับสุด ปรับเลือก ultra ไม่ได้ปรับสุดนะครับต้องมาเพิ่มแบบ อีก2เม็ดนะครับผมในฟังก์ชันข้างล่างนี้ นะครับในตัวเลือก option เพราะมันก็ฉากเก่านี่หว่า ฉากเก่าแต่ว่ามันแบบ เดินโซนไกลขึ้น อ่ะ ผมไม่อยากเสียเวลาเยอะนะครับเรามาแค่ test ยังไม่เห็นฉากใหม่เข้ามาเลยตรงไหนเหรอ ผมอยากเห็นฉากใหม่นะครับที่ผมมาทำคลิปนี้เนี่ย ผมนึกว่าผมจะได้ดูฉากใหม่เลยนะครับ มันยังไม่เข้ามาเหรอ เขาบอกมันมีฉากใหม่มาหนึ่งฉากไม่เหรอแล้วก็เพิ่มโหมดเล่นใหม่เมื่อกี้เราเห็นแล้วมันมีโหมดเล่นใหม่จริงนะครับแต่ว่าฉากใหม่ที่เพิ่มเข้ามาหนึ่งฉากอยู่ที่ไหนและหน้าตามันเป็นอย่างไรผมยังไม่เห็นเลยนะครับ ผมอยากเห็นนะครับผมรอดูอยู่นะครับฉากใหม่ คุณอยู่ที่ไหนครับ มาเปิดให้ผมเล่นสักนิดหนึ่งได้ไหมผมอยากเห็นจริงๆนะครับ คุณฉากใหม่ครับ ยืนแล้วยืนแล้วยืนแล้ว นี่ไงโอ้โหกำลังจะปิดคลิปเลยอะได้เห็นฉากใหม่แล้วเว้ย Empire State เว้ยสหรัฐเหรอใช่ปะ ในที่สุดเราก็ได้เล่นฉากใหม่ก่อนที่เราจะปิดคลิปพอดีเลยนะครับ มา ฉากนี้จำกัด24คน ฟากละ12ใช่ไหม เฮ้ยเล่นฉากใหม่แล้วเว้ยเฮ้ยวู้ ไปเลยลุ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 ยทหารได้เลยพี่ เฮ้ย นายไปกับฉันด้านข้างพวกนายไปด้านขวาครับผม โอเค มาดูฉากใหม่กันก่อนจะปิดคลิปนี้ครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้เห็นซะละมีฉากใหม่จริงๆด้วย ต้นไม้เป็นไงสวยไหม เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์มองต้นไม้พวกแกก็ยิงเอายิงเอาเลยหอยหลอดเอ้ย โอเคไม่เป็นไร เราขอลองสักหน่อยนะทหาร ฉากไม่ได้กว้างนักหรอกเนี่ย battle เลยโอ้โห เฮ้ย go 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 ดูน้ำดูน้ำ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันอัปเกรดมาจาก 2042 นิดหน่อยนะครับไม่ได้ดูว่ามันสวยเวอร์วังขนาดนั้น แต่เขาเพิ่มการแตกหักของฟิสิกส์บุกตุ้มตั้มมากขึ้น ประมาณนั้นแหละ เอาไว้บ้ายิงกันเอง <laughs> หลอนเหรอพวกนายหลอนใช่ไหม Headshot Headshot ไม่ใช่ headshot หรอก headshot อะไร Yeah เล่นเกมนี้แนะนำให้ใส่ sound card ดีๆนะผมไม่มีหรอกผมก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย ซื้อ sound card เอ็กซ์เท่านั้นมาต่อแม่น่าจะแยกเสียงได้มันดีแท้ๆนะครับ ขนาดเสียงเดิมๆเสียงจากเมนบอร์ด ยังเสียงสนุกเลยอะยิงมันนะครับแล้วถ้ามันแยก surround มันจะขนาดไหนนะพี่น้องนะครับ ว้าว โดนไปแล้วเพื่อนเอ๋ย มาลองเล่นกันสักหน่อยเอง มันเป็นการเปิดเล่นฉาก Empire State ที่ไม่ได้กว้างเท่าไหร่ตรงนี้นะณตรงนี้นะณตอนนี้ เอ้า ฝากลูกเมียข้าด้วย นะครับพี่น้องไม่ไหวแล้ว กดเอฟเฟกต์ไม่ติดนะเมื่อกี้ อยู่ลึกไปหน่อย นี่คือฉาก Empire State ที่ทุกคนรอคอย แต่ผมรู้สึกว่ามันจะเป็นเหมือนฉากห้องธรรมดาที่มันไม่ได้มีอะไรมากมายนักณตอนนี้ ตายง่ายเหลือเกินนะพี่น้องอะ ใจเย็นครับ ลองหน่อยลองหน่อยนะครับ รถเหรอ อ๋อเพื่อนเรานึกว่ารถมันไม่มีรถที่ฉากนี้ เหมือนว่าใช้ทหารราบสู้กัน รอบเป็นหน้ากองเลยหรือเปล่า ไหนวะ สะพานอยู่ไหนเนี่ย ยังไม่เห็นสะพานเลยนะครับอันนี้เป็นโซนไหนไม่รู้นะครับ สุดท้ายแล้วก็มาสู้กันในห้องเหมือนเดิม ไหนโอ้ หิวหิวกันนะหิววะ อย่าให้ฉันต้องเล่นจริงนะเพื่อนนะ ถ้าฉันเล่นจริงพวกนายจะโดนนะ มา เล่นยาขนาดหนักเลยพี่เอก นึกถึงใครสิทธิ์เลยอะฉากเนี้ย โอ้สะพานอยู่ตรงนั้นเองโอ้โหก็จะเห็น สะพานเห็นสะพานละฉันเห็นสะพานละฉันตายตาหลับแล้วเพื่อน ฉันเห็นสะพานแล้วฉันดูสะพานแป๊บนึงนะ ลงได้ปะเนี่ยตายปะเนี่ยไม่ตายนะโอเคโอ้โหสะพานโอ้โห ฉันขอดูวิวหน่อยอ่ะ เอ้าตกใจนึกจะตาย มันต้องมีฉากที่ขึ้นไปยิงบนสะพานแน่ๆเลยเชื่อผม มันต้องมีฉากที่ขึ้นไปยิงกันบนสะพานแน่ๆเลยล่ะแบบนี้อ่ะ อุ้ยนึกถึง จริงๆเกมนี้ทำให้ผมนึกถึง Crysis ภาค 3 นะครับ มันมีฉากคล้ายๆกันอยู่แบบสไตล์มันอะ แต่ว่าสวยก็ไม่สวยอะก็ผมว่างั้นๆแหละนะ เรื่อยๆอะ ส่วนที่ผมสนใจคือ แตกไปแล้วเหรอเพื่อน สนใจสำหรับผมคือ single player มันจะทำสวยแค่ไหนผมอยากรู้เหมือนกันผมรอดู ผมรอเล่นเพราะว่าผม day one ไปแล้วเกมนี้ เกมโปรดของผมในเรื่องเสียงและเรื่องภาพนะครับ แต่ส่วนที่ผมใส่ใจเป็นพิเศษก็คือฉาก single player โหมดนั้นภาพสวยแค่ไหนอย่างไรรอดู แตก เฮ้ย ดูแสงดูแสงอะไรเนี่ย แสงแบบดีดอะดีดตาฝ้า ตาฝ้าแล้วดีดไง แบบยาขึ้นน่ะของขึ้น โอ้โห ฉันโดนละเพื่อนเอ๋ยช่วยฉันด้วยอ่ะ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ในโซนนี้ แม้ว่าจะเป็นฉากใหม่แต่ผมว่ามันดูวิ่งกันยิงกันอยู่ในห้องนะครับ นึกว่าจะแบบไปวนเวียนแถวสะพานยังไม่ใช่เนาะแต่ก็ภาพก็พอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ก็ตามนี้ครับเจอกันสำหรับการเล่นครั้งหน้าครับผมคลิปนี้เอามาฝากกันนะครับเปิดให้เล่นแล้ว 3 โมงเย็นที่ผ่านมาครับวันที่14 เดือน 8 2568 Battlefield 6 Beta Test ครับผม